สวัสดีครับ พบกับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดกันอีกครั้งนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เจ็ด ข้อดีของการใช้ชีวิตแบบหมาป่าเดียวดายนะครับ ชีวิตแบบหมาป่าเดียวดายไม่ได้หมายถึงคนที่เก็บตัวหลีกหนีสังคม หรือว่าไม่ต้องการใครอีกแล้วในโลกนี้ แต่ว่าคือคนที่เลือกที่จะอยู่คนเดียวได้ เมื่อความสงบของเขาสำคัญกว่าความวุ่นวายของฝูงชนนะครับ พวกเขาคือคนที่มักจะผ่านความเจ็บปวดมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจ คือคนที่เคยรอคำอนุญาตจากโลกใบนี้ก่อนที่จะทำอะไร จนพวกเขาเข้าใจว่าการรอใครบางคนให้พร้อมและไปกับตัวเขาเองได้ทุกที่อาจจะทำให้ความฝันของตัวเองนั้นพังไปตลอดกาล พวกเขาคือคนที่ไม่กลัวที่จะใช้ชีวิตในความเงียบ เพราะว่าในความเงียบ พวกเขาจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจนที่สุด หมาป่าเดียวดายอาจจะเดินคนเดียว แต่พวกเขาจะไม่ได้หลงทาง พวกเขาอาจจะไม่แสดงออกมากนัก แต่ว่าลึกๆข้างใน เขาคือภูเขาแห่งพลังที่กำลังเติบโต พวกเขาไม่ต้องวิ่งตามใคร เพราะว่าพวกเขาเข้าใจว่าชีวิตมีเส้นทางเฉพาะของตัวเอง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าโลกนี้มันวุ่นวายเกินไป คุณอยากจะหาพื้นที่เงียบๆ เพื่อที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ถ้าคุณเคยเดินออกจากความสัมพันธ์ที่พรากความเป็นตัวเองของคุณออกไปทีละน้อย หรือว่าคุณกำลังสร้างตัวตนใหม่ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็น หรือว่ายอมรับ คุณก็อาจจะเป็นคนประเภทหมาป่าเดียวดายที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางของอิสรภาพอย่างแท้จริงนะครับ และนี่คือบทเรียนจากการเลือกเดินทางสายนี้ เส้นทางสายที่อาจจะเหงาแต่ว่าเต็มไปด้วยพลังที่ซ่อนอยู่ในความเงียบอย่างงดงาม ข้อหนึ่ง แผนชีวิตของคุณจะไม่ต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์ของใคร หรือว่าคำว่าใช่หรือไม่ใช่ของคนอื่น ลองจินตนาการถึงคนที่ฝันอยากจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆริมทะเล หรือว่าเปิดร้านทำขนมแบบโฮมเมด แต่ว่าต้องพับแผนลงเพราะว่าเพื่อนสนิทที่เคยวางแผนร่วมกันไว้กลับหาเวลาไม่ได้แล้วในตอนนี้ หรือว่าคนรักของคุณไม่เห็นด้วย สิ่งที่อยากจะทำในชีวิตมากมายจะต้องเลื่อนออกไปวันแล้ววันเล่า หรือไม่ก็ต้องพับ หรือไม่ก็ต้องพังไปเลย เพราะว่าเราเผลอผูกความฝันเอาไว้กับความพร้อมของคนอื่น โดยลืมไปว่าเวลาในชีวิตของเรานั้นมีจำกัด การเป็นหมาป่าเดียวดายไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่คนเดียวตลอดไป แต่มันคือการฝึกจิตใจของเราให้กล้าตัดสินใจ และกล้าเดินโดยไม่ต้องรอคำอนุญาตจากใคร การที่เราไม่ต้องอิงอารมณ์หรือว่าความลังเลของคนอื่น ทำให้คุณสามารถที่จะลงมือทำแผนของตัวเองได้รวดเร็วกว่า กล้าหาญกว่า แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานได้มากกว่านะครับ นี่คือพลังที่เอเมอร์สันนักปราชญ์ในอดีตเคยพูดเอาไว้ว่า คนที่เชื่อในความคิดของตัวเอง จะสามารถสร้างโลกใหม่ได้จากภายในของเขาได้เลย ไม่ต้องรอให้โลกยอมรับก่อน แล้วจึงลงมือทำ pain point หรือว่าจุดเจ็บปวดที่หลายคนเคยเจอก็คือ เราทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว แต่เพียงเพราะว่าอีกคนยังไม่พร้อม ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง ความฝันก็เลยกลายเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ที่ไม่เคยมีวันมาถึง เมื่อคุณเลือกที่จะเป็นหมาป่าเดียวดาย ก็เท่ากับว่าคุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องรอใคร ฉันพร้อมที่จะเดินไปก่อน และฉันจะเดินเลยตอนนี้ และในระยะยาวนั่นคือเหตุผลที่คุณจะไปได้ไกลกว่าคนที่มัวแต่รอให้ทุกคนพร้อมแล้วค่อยเริ่ม ข้อสอง คุณมีแนวโน้มที่จะเดินในเส้นทางที่เป็นตัวของตัวเองมากกว่าการลอกเลียนแบบคนอื่น หรือว่าเดินตามกระแสที่สังคมว่าดีไปเรื่อยๆ สังคมมนุษย์เต็มไปด้วยสูตรสำเร็จหรือว่าสิ่งที่คนจำนวนมากเห็นตามๆกันว่าดี คนที่ประสบความสำเร็จเร็ว มักจะถูกยกออกมาเป็นแบบอย่างให้คนอื่นทำตาม และสิ่งที่มักจะถูกมองข้ามก็คือ ไม่มีใครเกิดมาเพื่อที่จะเป็นสำเนาหรือว่าเป็นก๊อปปี้ของใครนะครับ การอยู่กับตัวเองมากขึ้นจะทำให้เราได้ฟังเสียงข้างในของตัวเองชัดขึ้น รู้ว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงของเรา อะไรคือความสำเร็จที่เราต้องการ การเป็นหมาป่าเดียวดายอาจจะทำให้คุณได้ใช้เวลาเดินอยู่ในป่าแห่งความคิดของตัวเอง โดยไม่ต้องมองหาคำว่าใช่ คำว่าถูกต้อง คำว่าแบบนี้แหละเยี่ยม หรือว่าอะไรทำนองนี้จากเสียงของโลกภายนอก จากเสียงของคนอื่น คุณจะเริ่มเห็นว่าตัวตนของคุณมีเอกลักษณ์ มีรากเหง้าของความคิดที่ไม่เหมือนใคร และคุณมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ที่จะเดินไปในเส้นทางที่ไม่เคยมีใครกล้าเดินมาก่อน หรือแม้แต่ถ้าคุณจะเลือกเดินในเส้นทางที่คนอื่นๆเดินกัน คุณก็เลือกจากความรู้สึกว่ามันใช่จริงๆ จากตัวตนของคุณแท้ๆ ไม่ใช่เลือกเพราะว่าเหตุผลลอยๆกว้างๆว่าก็คนอื่นเขาทำกัน ตัวอย่างจากประวัติศาสตร์มีมากมายนะครับ วินเซนต์ เวนโกะสร้างงานศิลปะที่ไม่มีใครเข้าใจในยุคของเขา หรือว่านิโคลาเทสลาที่เดินในทางของตนโดยไม่ตามกระแส พวกเขาคือหมาป่าเดียวดายที่เปลี่ยนโลกด้วยการเชื่อในเส้นทางของตัวเองตั้งแต่แรก ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเส้นทางของตัวเองนั้นแตกต่าง หรือว่าไม่เหมือนใคร ก็จงอย่าดับไฟในตัวเองเพียงเพื่อให้กลมกลืนไปกับฝูงชน เพราะว่าเส้นทางที่ยิ่งใหญ่มักจะเริ่มจากการกล้าเดินทางที่ยังไม่มีใครเดิน ข้อสาม คุณสามารถตัดสินใจเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ได้ง่ายขึ้นด้วยตัวเอง การเปลี่ยนแปลงคือเรื่องยากโดยเฉพาะเมื่อเราไปผูกพันกับสิ่งต่างๆ กับผู้คนต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานที่มั่นคง แต่เราไม่สุขใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขจริงๆ แต่ว่าอยู่เพราะความผูกพันหรือว่าภาระหน้าที่ หรือว่าชีวิตประจำวันที่สบายก็จริง แต่มันเลื่อนลอยไร้ความหมาย แต่หมาป่าเดียวดายมีสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงอย่างอิสระเสรี เพราะว่าไม่มีสิ่งผูกมัดทางอารมณ์ที่คอยฉุดรั้ง การเลือกลาออกจากงานเพื่อเดินทางไปยังที่ที่อยากไป การเปลี่ยนอาชีพตอนอายุ สี่สิบ หรือว่าการย้ายไปอยู่ในเมืองเล็กๆ เพื่อหาความสงบ สำหรับคนทั่วไปนั่นอาจจะเป็นเรื่องที่บ้า หรือว่าเสี่ยงมากเกินที่จะกล้าทำ เพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาผลที่ตามมามันจะหนักหนาสาหัสเกินกว่าจะรับไหว แต่ว่าสำหรับพวกหมาป่าเดียวดาย นั่นคือการฟังเสียงของหัวใจตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะเป็นอิสระจากความกลัว มีงานวิจัยทางจิตวิทยาที่บอกว่าคนที่สามารถตัดสินใจเด็ดขาดในเรื่องใหญ่ๆได้ มักจะมีสุขภาพจิตที่ดี เพราะว่าพวกเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และกล้าเผชิญหน้ากับผลลัพธ์โดยที่ไม่โทษใคร ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การมีอิสระในการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิต คือคุณสมบัติของผู้นำชีวิตตัวเอง ไม่ใช่แค่อยู่ให้รอด แต่ว่าเติบโตไปกับทุกการเปลี่ยนแปลง หมาป่าเดียวดายไม่ใช่คนที่หนีจากฝูง แต่คือคนที่เลือกจะเดินลึกเข้าไปในป่าของความไม่แน่นอน เพื่อค้นหาสิ่งที่สำคัญที่แท้จริงสำหรับชีวิตของตัวเองนะครับ คุณผู้ฟังที่ฟัง อี พี นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์นี้ไปอ่าน ก็สามารถที่จะแจ้งขอไฟล์ พี ดี เอฟ เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากส่วนของคำอธิบายใต้คลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับ และท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ข้อสี่ คุณหลีกพ้นจากปัญหาวุ่นวายของโลกภายนอก อย่างเช่น การทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆ การเสแสร้ง หรือว่าการประจบสอพลอ ลองหลับตาแล้วนึกถึงบรรยากาศของวงสนทนาในที่ทำงาน ในกลุ่มญาติ หรือแม้แต่ในโลกโซเชียล จะมีใครบ้างที่ไม่เคยเผชิญหน้ากับบรรยากาศที่ตึงเครียดจากเรื่องไร้สาระ บางครั้งก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่บานปลายเพียงเพราะว่าแต่ละคนมีอีโก้ที่ไม่มีใครยอมใคร หรือว่าความไม่จริงใจที่มันกัดกินบรรยากาศไปทีละนิด หมาป่าเดียวดายเลือกที่จะถอยออกมา ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาอ่อนแอ แต่เพราะพวกเขารู้ว่าพลังชีวิตของเรามีค่ามากกว่าการไปเถียงเรื่องจุกจิก หรือว่าการไปอยู่ท่ามกลางคนที่ต้องใส่หน้ากากทุกครั้งที่ต้องเจอกัน นักปราชญ์ในอดีตอย่างเช่นมาคัส ออเรลิอุส เคยกล่าวไว้ว่า อย่าให้จิตใจของคุณต้องแปดเปื้อนกับความวุ่นวายของโลกภายนอก เพราะปัญหาส่วนใหญ่นั้นเกิดจากความไม่เข้าใจของผู้คน ไม่ใช่เพราะความจริงที่มันเปลี่ยนไป เมื่อคุณใช้ชีวิตแบบหมาป่าเดียวดาย คุณจะรู้สึกได้ว่าความสงบเป็นของมีค่า และไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับการได้เข้ามามีอิทธิพลต่ออารมณ์ของคุณ คุณไม่ได้เลือกที่จะอยู่คนเดียวเพราะว่าคุณเกลียดคนอื่น แต่เพราะคุณรักพื้นที่ภายในจิตใจของตัวเอง มากพอที่จะไม่ให้ใครเข้ามาทำลายมัน ข้อห้า คุณไม่เสียเวลาไปกับคนที่คุณไม่ได้แคร์ เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิต และน่าเศร้าที่คนส่วนใหญ่กลับใช้เวลาไปกับคนที่พวกเขาไม่ได้รัก ไม่ได้เคารพ หรือว่าแม้แต่รู้สึกดี เพียงเพราะว่าเขารู้สึกเกรงใจ หรือว่ากลัวเหงาเท่านั้นเอง พวกหมาป่าเดียวดายจะรู้ว่าเวลาไม่ควรถูกใช้ไปเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ไร้ความหมาย เพราะนั่นคือการลดทอนพลังชีวิตโดยที่ไม่จำเป็น การอยู่คนเดียวเปิดโอกาสให้คุณได้คัดกรองคุณภาพของความสัมพันธ์ แทนที่จะสะสมปริมาณของคนที่รู้จัก คุณจะเริ่มเข้าใจถ่องแท้ว่าการมีเพื่อนแท้หนึ่งคนดีกว่าการมีคนรู้จักร้อยคนที่ไม่มีใครจริงใจกับคุณเลย ในหนังสือชื่อ Essentialism ของ Greg McKeown พูดไว้อย่างชัดเจนว่าการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตจะช่วยให้คุณมีพลังเหลือพอไปลงทุนกับสิ่งที่มีความหมายจริงๆ ซึ่งในที่นี้รวมถึงคนที่คุณรักจริงๆ หมาป่าเดียวดายจะเลือกใช้เวลากับตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่าไม่แคร์ใคร แต่ว่าเพราะพวกเขารู้ว่าคนที่สมควรได้รับเวลาของเรานั้นต้องเป็นคนที่เติมพลัง ไม่ใช่คนที่ดูดพลังไปจากชีวิตของเรา ข้อหก คุณมีเวลาเพียงพอในการพัฒนาตัวเองและวางเป้าหมายชีวิต ไม่มีอะไรล้ำค่าไปกว่าการได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่คุณสามารถฟังตัวตนภายในของคุณ พัฒนาเป้าหมาย และลงมือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ การเป็นหมาป่าเดียวดายช่วยให้คุณหลุดพ้นจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น จากการเสียเวลาในงานสังคมที่ไม่จำเป็น หรือว่าการต้องฝืนใจทำในสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง คุณจะมีพื้นที่ในใจ พื้นที่ในเวลา และพื้นที่ในความคิด เพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณอยากจะเขียนหนังสือ คุณอยากจะสร้างธุรกิจใหม่ คุณอยากจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือว่าคุณจะพัฒนาจิตใจให้ลึกซึ้งขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องใช้เวลาเงียบที่คุณจะหาไม่ได้เลยหากคุณถูกห้อมล้อมด้วยเสียงรบกวนจากโลกภายนอกอยู่ตลอดเวลา มิเกล เดอ เซวันเตสเคยกล่าวเอาไว้ว่าเวลาเงียบคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและหมาป่าเดียวดายจะเข้าใจสิ่งนั้นดี คุณจะเริ่มเห็นความก้าวหน้าในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าลงมือเพราะว่าคุณไม่ได้มัวแต่สังสรรค์อยู่ในงานเลี้ยงของโลกนี้แต่เลือกทำงานอยู่ในความเงียบของภูเขาแห่งความฝันของตัวเอง ข้อเจ็ดคุณเป็นอิสระจากเรื่องดราม่าและการชักใยทางจิตใจจากคนบางคนในโลกของความสัมพันธ์ไม่ใช่คนทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเพื่อที่จะรักบางคนเข้ามาเพื่อที่จะควบคุมบงการหาประโยชน์หรือว่าเข้ามาเพื่อเติมเต็มความไม่มั่นคงในตัวของพวกเขาเองด้วยการดึงพลังจากคนอื่นซึ่งก็คือคุณ หมาป่าเดียวดายไม่ยอมให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรือว่าเกมจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำว่าความห่วงใยหรือว่ามิตรภาพ คุณอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องเหมือนเดินอยู่บนกระจกที่กำลังร้าวคุณต้องระวังคำพูดต้องยอมโอนอ่อนเพียงเพื่อไม่ให้ใครอารมณ์เสียนั่นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีแต่มันคือละครชีวิตที่ทำให้คุณหมดแรงและหมดศักยภาพ การเป็นหมาป่าเดียวดายคือการประกาศตัวว่าฉันขอเลือกความสงบมากกว่าการอยู่กับใครสักคนที่ทำให้ฉันไม่เป็นตัวของตัวเองและนั่นแหละคือการเคารพตัวเองอย่างสูงสุด คุณไม่จำเป็นต้องพยายามอธิบายความรู้สึกให้คนที่ไม่เข้าใจคุณอีกต่อไปคุณไม่ต้องอยู่ในบทละครดราม่าที่คุณไม่ได้เขียนอีกแล้วคุณเลือกที่จะถอดหน้ากากออกและอยู่กับความจริงที่คุณสร้างขึ้นด้วยใจของตัวเอง สรุปสั้นอีกครั้งนะครับ เจ็ดข้อดีเมื่อคุณใช้ชีวิตแบบหมาป่าเดียวดาย หนึ่ง แผนการของคุณจะไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนอื่นและไม่ขึ้นอยู่กับคำตอบใช่หรือไม่ใช่ของพวกเขา สอง คุณมีแนวโน้มที่จะเดินตามเส้นทางที่คุณต้องการได้มากกว่าที่จะเลียนแบบคนอื่น สาม คุณสามารถตัดสินใจที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่ได้ง่ายกว่าเพราะคุณตัดสินใจคนเดียว สี่ คุณอยู่ห่างจากปัญหาของโลกภายนอกเช่นการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเล็กๆน้อยๆความน่าไหว้หลังหลอกการประจบสอพลอและเรื่องอื่นๆ ห้า คุณไม่เสียเวลาให้กับคนที่คุณไม่สนใจไม่แคร์ไม่เคารพและไม่รัก หก คุณมีเวลามากพอที่จะพัฒนาตัวเองและเป้าหมายของคุณ เจ็ด คุณเป็นอิสระจากเรื่องดราม่าและการถูกครอบงำที่มักเกิดขึ้นเมื่อคุณอยู่ท่ามกลางผู้คน นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสำหรับคุณผู้ฟังที่ชื่นชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านด้วย ผมขอแนะนำหนังสือแปลเล่มหนึ่งนะครับ ที่เป็นผลงานแปลและเรียบเรียงโดยผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินผู้จัดทำช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อนนะครับ ผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง เป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึงร้อยหน้านะครับ แต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้า ผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดา พลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเอง หนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลน ผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับ หนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษา มียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า สี่สิบ ล้านเล่มด้วยกันนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิก อ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับ เพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมา แต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปี อยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้น ก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จ ทุกความล้มเหลว เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่าน แต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนด แต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้าสิบ มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอ แม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุด และดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิด เขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลา ผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเอง แล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่ แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเอง ชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้อง เขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจ ใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด และกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับ จากหน้าที่ สิบแปด ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้น และแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผิน แต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณ และพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวย คนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจก แม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกัน และจากหน้าที่ ยี่สิบแปด เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจ แม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุด ก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการ แม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ รวมค่าส่งทั่วประเทศ และก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ Ebook ให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ สอง วิธีนะครับ ถ้าจะสั่งทาง ไลน์ Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ แอท unlimited mindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ